ไป
ของนักพัดอะของ
อ๋อสองล้อหัดขี่สองล้อ
ให้ของสี่ผี
โอเค โอเคไปไหนไปสิ
ต่อแถวนะ
เฮ้ย ก็ฝึกนะครับฝึกสองล้อ เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ อาจารย์ อาเสา
ฮะ
อาเสา
ทำได้เปล่าทำได้เปล่าปั่นได้เปล่า
คุณพ่อหันหน้าไปทางนี้หน่อย
ทางไหน เออ <laughs> ดูเมลอนเมลอนฝึกใหญ่เลย ฝึกขี่สองล้อกันนะครับ ตอนนี้วันแรกเลย ที่ถอดล้อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง มีพี่สาวคอยประคองอยู่ใช่ไหมคอยให้กำลังใจอยู่ใช่ไหมคะ ก็วันแรกนะครับที่ถอดล้อละ เมลอนเขาอยากฝึก ปั่นจักรยานสองล้อ เดี๋ยวดูครับกี่วันนะครับจะปั่นได้ นี่ได้แล้วเหรอจะได้แล้วอ่ะ จะได้แล้วอ่ะ
แต่ว่าคุณพ่อก็จะ
ไปเลยปั่นได้ปั่นได้ไม่เป็นไรปั่นก่อนโอ้เมลอนจะได้แล้วเมื่อกี้ ปั่นได้ค่ะปั่นได้ยังไงบ้าง จะได้แล้วใช่ไหม สนุกเหรอ
หนูอยากจะได้สะพ้าย
สนุกเหรอโอ้โห
ปีปีปีที่ว่า
สนุกไหม
ฮารุ
โอ้โห ไหนเมลอนเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
จะเอาอีกไหมเนี่ย
เอาให้นกกา
เดี๋ยวปั่นอีกเหรอ
กา
เดี๋ยวปั่นอีกเหรอเมลอน
ใช่
โอ
นกกา
้ นกกาไหน
นกกาขึ้นไปบนฟ้าแล้ว
เหรอ
ขึ้นไปบนฟ้า
โอ้เดี๋ยวไปดูกันใหม่นะเมลอนจะเอาอีกเหรอโอ้โหฟิตจังเลย จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเมื่อกี้เกือบได้เลยใช่ไหม
ถ้าเราพัดทำไมหน้าประพัดไม่ปั่นอ่ะ
เออ
หน้าพัดปั่นแล้ว ทำไมไม่ปั่นทุกจอ
ไป ดูซิจะได้ไหมวันแรกวันแรก
ทำไมหน้าพัดไม่ปั่นนะ กันแล้วหน้าพัดได้
ฝึกให้คอแข็งก่อนเนอะโอ้โหยกขาแล้วยกขาแล้ว มาเลยค่ะมาเลย ปั่นมาเลย ระวังด้วยระวังด้วย
ค่ะ คุณพ่อขายหนูมั่ง
ว้าว <laughs> อันนี้ปั่นสี่ล้อเหรอเราอะ มาเร็วมาเร็วเมลอนมาเร็ว วาย งอนเลี้ยวไปเลี้ยวไป โอ้โหไม่ยอมหยุดกันเลยแฮะ พักก่อนไหม
ไม่ค่ะ
หนูเหนื่อยอะหนูเหนื่อย
อะไรอ่ะที่ คุณพ่อไปหมดเหรอ
ไม่ใช
ตัวน้อง่ครู ขอไปดูสิ
ไปไหน ระวังรถ ระวังโดนรถนะ มานี้ลูกมานี้เรา เลี้ยวกลับมา
น้องครู
เลี้ยวกลับมาเมลอนเลี้ยวกลับมาเร็ว ไป ไม่เอาไม่เอาดูทางดูทางดูทาง มาแล้วมา มีน้องภูมาเล่นด้วยเหรอ มานี่เร็วมานี่เร็ว เมลอนมานี่เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องภูวิ่งมาใหญ่เลย น้องภูมาเล่นด้วยเหรอน้องภูไม่เอาจักรยานมาครับ
ไม่เอารถมา
เอาจักรยานมาสิลูก น้องภูไปเอาจักรยานมาเร็ว
ย้ำมาแล้วอ่ะ
ใครมาแล้ว <laughs> น้องกันนะ น้องภูมาเล่นด้วยเหรอ อ๋อย่าสมาชิกมาใหม่นะ ขี่เลยขี่ตามพี่ๆไปเลย พี่ๆนำไปพี่ๆนำไป น้องภูหนีแล้วน้องภูหนีแล้วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเลยหนีเลย
พี่แซงและ
มีสมาชิกมาใหม่มาหัดขับนะครับ
แซงทำไมอ่ะ
น้องภูขับไล่แล้วน้องภูขับแล้ว ระวังระวังเมลอนระวังล้มด้วย
น้องคุณตามไม่ทันแล้ว พี่หนูข้างหลังมา
รถไฟอ่ะรถไฟกันเหรอเล่นรถไฟกันเหรอ
รถไฟวงกลม
น้องภูพูดอะไร <laughs> เอาเมลอน bye bye หน่อยเร็วเลมอนเลมอน bye bye หน่อยเร็ว bye bye เร็ว น้องภู bye bye เร็ว bye bye เร็ว bye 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 bye
ดูทางด้วย ทางไม่ได้มองแต่พี่ ไม่ได้มองหรอก ดูทางด้วย
มาเลยมาเร็ว
ไป ดูทางด้วยไม่ใช่มองแต่ ทางด้วยไม่ได้มองแต่พี่
เมลอนปั่นได้ยังเมลอนปั่นได้ยัง ไหนดูเมลอนปั่นนี่ดูเมลอนปั่น เมลอนปั่นเลยเร็วเมลอนปั่นเร็ว ไประวังระวัง
ให้โบแต่รองเท้าด้วย ไม่ใช่โบแต่ก้มหน้า
ก่อนพักก่อน
ให้จับกินน้ำ
กินน้ำก่อนเหรอกินน้ำก่อน ไหน
พอยังกลับบ้านยัง
จะมืดแล้วเนอะ
กลับบ้านยังครู
เย็นแล้วกลับบ้านยัง น้องภูกลับบ้านยัง
ทำตาม
กลับบ้านหรือยัง
อะไร
ไปกลับบ้านก่อน
ไป bye bye น้องเร็ว bye bye น้องก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาใหม่นะ บอกน้องเลยเดี๋ยวมาใหม่นะ
อย่ามาใหม่นะ
เข้าบ้านไป พี่เข็นรถเข้าบ้านเลย
อยากเล่นต่อ
มันมืดแล้วลูกไปเข้าบ้านไป bye bye น้องก่อนเลย bye bye น้อง ไปเข้าบ้านเลยหนูเข้าบ้านเลย ไปพี่เข้าบ้านเลย
เร็วพี่เข้าบ้านน้องภูเข้า
พี่เข้าบ้านแล้วไป bye bye ครับ ไปไป ไปเลย ไป bye bye ก่อน
ตามมาลันไปให้อ้วนหอมหัวใจกุ๊กกิ๊กไปเธอน้องงูเลยนะคะ
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
จบแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย